รับอะไรดีคะคุณลูกค้า
แหม แม่ค้าร้านนี้ปากหวานจังเลยนะครับ
ก็คงไม่หวานเท่าพี่ปีเตอร์หรอกค่ะ สรุปว่าจะรับอะไรดีคะ
วันนี้พี่ขอเหมือนเดิมแล้วกันครับ
บลูฮาวายอิตาเลียนโซดา แล้วก็มาการองนะคะ
ครับ
เดี๋ยวพี่ปีเตอร์นั่งรอก่อนนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวฟ้าไปเสิร์ฟ
ได้ครับ รีบมานะ พี่คิดถึง
เวอร์แล้ว ได้แล้วค่ะ
อืม ทำไมวันนี้ดูน่ากินเป็นพิเศษจังเลยครับ
อ๋อ ฟ้าได้สูตรอิตาเลียนโซดามาใหม่นะคะ มันจะหอมแล้วก็สดชื่นเป็นพิเศษ
ดีจังเลยครับ พี่ก็ชอบอะไรที่มันพิเศษ อย่างเช่น คนพิเศษ ฟ้าสนใจอยากมาเป็นคนพิเศษของพี่ไหมครับ
บ้า พี่พูดอะไรของพี่เนี่ย ฟ้าไปทำงานต่อดีกว่า พี่ปีเตอร์
อ้าวฝน ไปไหนมาเหรอ
ฝนไปซื้อของเข้าร้านมาน่ะ แล้วพี่ฟ้าไปไหนเนี่ย ทำไมปล่อยให้พี่ปีเตอร์นั่งคนเดียวแบบนี้
ปล่อยฟ้าเข้าไปทำงานเถอะ ที่พี่มาวันนี้เพราะพี่อยากเจอฝนมากกว่านะ
พี่ปีเตอร์มีธุระอะไรกับฝนหรือเปล่าคะ
หืม พูดแบบนี้พี่ก็น้อยใจเป็นนะ พี่จะมาหาฝน พี่ต้องมีธุระด้วยเหรอ
ไม่ใช่แบบนั้นค่ะ ฝนก็แค่อยากรู้ว่าทำไมพี่ปีเตอร์ถึงอยากมาเจอฝน
ก็เพราะพี่คิดถึงฝนไงครับ
เชื่อได้ไหมเนี่ย
เชื่อได้สิ พี่พูดด้วยความรู้สึกของพี่จริงๆเลยนะ
หรอคะ เชื่อแล้วก็ได้
คนพี่ก็สวย คนน้องก็น่ารัก แม่เลือกไม่ถูกเลยเรา
ออเดอร์ที่สั่งได้แล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ทานให้อร่อยนะคะ ทำไมวันนี้พี่ปีเตอร์ยังไม่มาอีกนะ แล้วทำไมพี่เขาจะต้องมาทุกวันด้วยล่ะ เอ้า แกไม่รู้เหรอว่าพี่ปีเตอร์เขากำลังจีบฉันอยู่ เขาก็ต้องมาทุกวันสิ จีบแก แกมั่นใจอะไรขนาดนั้น คนที่พี่ปีเตอร์ตามจีบคือฉันต่างหาก ฉันว่าคนที่มั่นใจคือแกมากกว่า วันก่อนเขายังชวนฉันคุยอยู่เลย เขาจะชอบแกได้ยังไง แค่ชวนคุยก็คิดว่าชอบแล้วเหรอ และที่สำคัญเขาก็ชมว่าฝีมือการชงน้ำของฉันอร่อย อ๋อเหรอ แต่เขาก็ชมว่าขนมที่ฉันทำอร่อยกว่าน้ำของแกอีกนะ โกหกจะเป็นแบบนั้นได้ยังไง เขายังบอกอยู่เลยว่าน้ำของฉันทั้งหอมทั้งสดชื่น ก็เขาโกหกแกยังไงล่ะ แกเลิกมโนเพอพกสักทีเถอะ ฉันไม่อยากเถียงกับแกแล้ว
ขอโทษนะคะ คิดเงินได้เลยค่ะ
ของลูกค้า ทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ
โอนจ่ายนะคะ
ได้ค่ะ
เรียบร้อยค่ะ คือว่าคุณปีเตอร์ที่พวกคุณพูดถึง เขาคือใครเหรอคะ
อ๋อ เขาเป็นคนที่มาจีบฉันนะคะ แต่น้องฉันชอบคิดไปเองอยู่เรื่อย
แล้วปกติคุณปีเตอร์เขาจะมากี่โมงเหรอคะ
คุณถามทำไมเหรอคะ
อ๋อ ฉันเห็นว่าพวกคุณสวย ฉันก็เลยอยากรู้ว่าคนที่มาจีบจะหล่อสักแค่ไหน
อ๋อ ค่ะ ปกติเขาก็มาช่วงเที่ยงเนี่ยแหละค่ะ แต่ทำไมวันนี้ไม่มาก็ไม่รู้
อ๋อ ค่ะ งั้นฉันขอตัวกลับก่อนนะคะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะที่มาอุดหนุน
ค่ะ
พีเตอร์ วันนี้จะกินน้ำอะไรดีคะ หรือว่าจะกินขนมดีคะ
พี่กินทั้งสองอย่างนั่นแหละ พี่เอาชานมไข่มุก แล้วก็ขนมปังปิ้ง
ได้ค่ะ เดี๋ยวฟ้าเตรียมให้นะคะ พีเตอร์นั่งรอเลย
ครับ
ทำไมวันนี้มาช้าจังเลยล่ะคะ
พอดีมีธุระนิดหน่อยนะ
แหม เหนื่อยแย่เลยใช่ไหมคะเนี่ย นี่มาเดี๋ยวฝนนวดให้ ทำอะไรเนี่ย ฉันเจ็บนะ ฉันนี่ต้องถามแกว่าทำอะไรอยู่ ก็นวดไหล่ให้แฟนไง แฟน แกเป็นแฟนกับพี่ปีเตอร์ตอนไหน แกก็เห็นเห็นอยู่นี่ว่าฉันกับพี่ปีเตอร์เราชอบกัน ฉันต่างหากฉันต่างหากฉัน ฉันฉัน
พอพอพอไม่ต้องเถียงกัน ถ้าใครอยากเป็นแฟนพี่ มันก็ต้องมีอะไรมาแลกหน่อยสิ
ยังไงคะ
ก็ใครที่รวยกว่าแล้วมีศักดิ์เป็นเจ้าของร้านนี้ เพราะถือว่ามีอนาคตและคู่ควร
ถ้างั้นพี่ปีเตอร์ก็ไม่ต้องคิดให้ยากเลยค่ะ เพราะยังไงร้านนี้ก็เป็นของฝนแน่นอน ของเธองั้นเหรอ ฉันเป็นคนลงทุนเครื่องดื่มเองทุกแก้ว ร้านนี้เป็นของฉัน พูดไม่อายปากเลยเนาะ ถ้าไม่ได้ขนมอร่อยๆของฉัน ร้านนี้ก็คงไปไม่ถึงไหนหรอก พูดแบบนี้ได้ไง ฉันถือเป็นพี่กันเลยนะ ก็เป็นพี่นั่นแหละ ก็ต้องเสียสละให้น้องสิ ร้านนี้เป็นของฉันต่างหาก ของฉันต่างหาก ฉัน ฉัน
พวกคุณสองคนเลิกทะเลาะกันเถอะค่ะ เพราะคนที่จะต้องเอาผิดคือผู้ชายคนนี้ต่างหาก
เธอมาได้ยังไงเนี่ย
ก็จะมาแฉความชั่วของแกไง พวกคุณคะ พวกคุณอย่าเอาความเป็นพี่น้องมาทิ้ง เพราะผู้ชายคนนี้เลยค่ะ มันเจ้าชู้ มันจะหลอกให้คุณรัก แล้วก็เอาทุกอย่างของคุณไป แล้วก็ทำฉันท้องไม่รับผิดชอบด้วย คุณจะเอาคนแบบนี้เป็นแฟนจริงเหรอคะ
นี่เดี๋ยวนี่ปากมากจริง
หยุดนะคะ ถ้าไม่หยุด พวกฉันจะถ่ายคลิปประจานนะคะ
นี่พวกเธอเชื่อคำพูดของยายบ้านี่เหรอ
ไม่ได้เชื่อค่ะ แต่พวกฉันเชื่อในสิ่งที่ตาฉันเห็นมากกว่า เพราะกิริยาท่าทางของคุณตอนนี้ มันหยาบคายมาก เชิญคุณออกไปจากร้านพวกฉันเถอะค่ะ พวกฉันไม่ต้องการคุณแล้ว
โถ่เว้ย พวกแกคนเดียวแผนจะถึงได้พังแบบนี้
ไม่ต้องมาพูดเลย เพราะตอนนี้แกหมดอนาคตแล้ว ฉันทำเรื่องรายงานไปที่บริษัทแกหมดแล้ว แกโดนไล่ออกแน่
อืมเอ้ยแกนะแก ฝากไว้ก่อนเถอะ
ฉันขอบคุณมากเลยนะคะ ที่มาเตือนสติพวกฉัน
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันแค่ไม่อยากให้พวกคุณตกเป็นเหยื่อ ดีแล้วล่ะค่ะ ที่พวกคุณตาสว่าง
ค่ะ ฟ้า ฉันไม่รู้ว่าจะพูดกับแกยังไงดี ฉันขอโทษนะ ที่หลงผู้ชายจนหน้ามืดตามัว จนลืมความเป็นพี่น้องของพวกเรา ฉันก็ขอโทษเหมือนกันนะ ที่พูดกับแกแบบนั้นจนทำให้เกือบเสียร้านไปเลย ต่อจากนี้เราต้องคิดถึงกันให้มากๆนะ อืม ไม่ว่ายังไง ฉันก็จะคิดถึงแกก่อนเสมอ ขอบคุณนะฟ้า ขอบคุณเหมือนกัน
พวกเราเดือดร้อนจริงๆนะน้ำฝน ลำพังเงินจะจ่ายค่าน้ำค่าไฟยังไม่มีเลย
ใช่ใช่ไหนจะหนี้ในระบบ แล้วก็หนี้นอกระบบอีก ถ้าพวกฉันไม่ลำบากจริงๆ พวกฉันไม่มาหาเธอหรอกนะน้ำฝน
พวกฉันขอยืมเงินเธอหน่อยนะนะน้ำฝนนะ เออ ช่วยฉันหน่อยนะน้ำฝน
น้ำฝน
ฉันไม่รู้จะพึ่งใครแล้ว
ช่วยฉันหน่อยนะน้ำฝน
นะ ช่วยพวกฉันเถอะนะ ฉันขอร้อง
เออ
ก็ได้ก็ได้ พวกเธอลุกขึ้นก่อนนะ
พวกเธอไม่ต้องเป็นห่วงนะ เดี๋ยวฉันจะหาวิธีช่วยพวกเธอเอง
ขอบคุณมากเลยนะน้ำฝน
เธอนี่เป็นเพื่อนที่แสนดีจริงๆ
ที่เธอบอกว่าเธอได้เงินมาแล้วเธอพูดจริงเหรอ
จริงสิ อะ
โหเงินจริงๆด้วยอะแกเรารอดแล้วเป็นปึกๆเลย ว่าเรามีเงินไปเปิดบริษัทใหม่แล้ว
พวกเธอจะเอาเงินไปเปิดบริษัทใหม่เหรอ
ใช่ ขอบใจมากเลยนะสำหรับเงินก้อนนี้
พวกเราขอตัวไปทำธุระก่อนนะน้ำฝนไปกันเถอะวะ
ไปไปไป
เออเดี๋ยวก่อนสิ
กำไรในไตรมาสนี้เราดีมากเลยอะแก
แน่นอนอยู่แล้วแหละก็บริษัทของพวกเรามีลูกค้ารายใหญ่คอย support อยู่
ถ้าบริษัทเราไปได้ดีเรื่อยๆแบบนี้อีกไม่นานบริษัทของเราต้องได้เข้าตลาดหลักทรัพย์แน่นอน ยายน้ำฝนโทรมา เอาไงดีอะแกมันต้องโทรมาทวงเงินพวกเราแน่เลย
คิดเหรอว่าฉันจะคืน ขอโทษนะฉันไม่สะดวกคุยตอนนี้
แล้วเงินฉันล่ะ วา ฝน
น้ำฝนเธอมาทำไมใครเชิญเธอมาเหรอ
นั่นสิจะมาทำไมถึงไม่บอกกันก่อน
ฉันก็จะมาเอาเงินที่พวกเธอยืมไปยังไงล่ะ ตอนนี้บริษัทพวกเธอก็ใหญ่โตแล้ว คงจะมีเงินมาคืนฉันแล้วใช่ไหม
เงิน เงินอะไรเหรอ
เงินที่พวกเธอยืมฉันไปก่อนหน้านี้ไง ตอนนี้ฉันต้องเอาไปใช้หนี้แล้ว ไม่อย่างนั้นร้านฉันต้องโดนยึดแน่
ฉันไม่ให้ทำไมพวกฉันต้องคืนเงินแกด้วย
ๆ ก็เงินนั่นเป็นเงินของฉัน แล้วตอนนี้ฉันก็กำลังเดือดร้อน
มีหลักฐานไหมล่ะ ถ้ามีก็เอามายืนยันสิ ฉันจะได้คืนเงินให้
ฉันอุตส่าห์ไปหาเงินมาให้พวกเธอแบบไม่อิดออด ทำไมพอลืมตาอ้าปากได้แล้ว ถึงทำกันแบบนี้ล่ะ
ก็อยากมาช่วยพวกฉันเองทำไมล่ะ โถเอ้ย แค่บีบน้ำตาไม่กี่หยด ก็ได้เงินมาเป็นล้านล้านเธอนี่มันซื่อจริงๆเลยนะน้ำฝน
ไม่ได้ซื่ออย่างเดียวนะ บื้อด้วย
ฉันจะไปแจ้งความ
ไปเลย แต่อย่าลืมนะว่าเธอไม่มีหลักฐาน ระวังจะโดนข้อหาแจ้งความเท็จล่ะ แล้วก็ระวังว่าพวกฉันจะฟ้องกลับข้อหาหมิ่นประมาทด้วยนะ
ไปใส่หัวไปได้แล้วฉันไม่อยากหายใจร่วมกับคนซื่อบื้ออย่างเธอไป
แกยึดร้านฉันไปได้เลยนะปีเตอร์ ฉันคงไม่มีเงินคืนให้แกแล้วล่ะ
อ้าวไหนว่าสองคนนั้นจะคืนเงินให้แกไงเกิดอะไรขึ้นนะฝน
ฉันโดนสองคนนั้นโกง เขาเอาเงินไปเปิดบริษัท CVM ฉันไปบริษัทนั้นมาแล้ว แต่เขาบอกว่าฉันไม่มีหลักฐาน สุดท้ายฉันก็โดนหลอกเหมือนที่แกเตือนมาจริง
บริษัท CVM เหรอ
ๆ ใช่
ฉันคิดออกแล้วว่าจะหาทางเอาเงินมาคืนแกได้ยังไง
ไหนว่าไว้ใจได้ไงไม่ยอมทำสัญญาซื้อขายสุดท้ายเป็นยังไงล่ะ
ก็ใครมันจะไปรู้ล่ะว่าลูกค้ารายใหญ่เขาจะชักดาบ
ไม่ได้การละยังไงฉันต้องไปเอาเงินคืนมาให้ได้เงินตั้งหลายล้านแกรู้ใช่ไหมว่าบริษัทลูกค้ารายใหญ่ของเราอยู่ที่ไหน
อืมรู้
ไป งั้นเราไปเอาเงินของพวกเราคืนกันเถอะ ไหนไอ้หัวขโมยคนนั้นมันอยู่ไหน
เอาเงินพวกฉันคืนมานะคิดจะโกงเงินพวกฉันเหรอ
ผมไม่ได้โกง ผมแค่จะเอาเงินส่วนที่พวกคุณโกงเพื่อนผมมาก็เท่านั้นเอง มาหาฉันถึงที่นี่มีเรื่องเครียดอะไรหรือเปล่าน้ำฝน
คือฝนกับวาเขามาขอยืมเงินฉันน่ะ ฉันก็เลยว่าจะช่วย
ฝนกับวาเพื่อนเธอน่ะเหรอ
ใช่
เรื่องเงินมันไม่เข้าใครออกใครจะทำอะไรก็ระวังหน่อยละกันคิดดีๆ
ขอบใจที่เตือนฉันนะ ก่อนหน้านี้พวกนั้นก็มาขอยืมเงินฉันไปแล้วรอบนึง แต่ตอนนั้นฉันไม่มีให้ พอเห็นครั้งนี้พวกเขาเดือดร้อนจริงๆ ฉันเลยอยากจะช่วย
ช่วยน่ะช่วยได้แต่อย่าให้เราเดือดร้อนก็พอ
อืม
อ่ะ เลิกทำหน้าเครียดแบบนั้นได้แล้ว แกอุตส่าห์เอาร้านมาจำนองกับฉัน แต่แกแน่ใจแล้วใช่ไหมว่าพวกนั้นเขาจะไม่เบี้ยวแกจริงๆ
อืม ฉันเชื่อใจพวกเขา พวกเขาไม่เบี้ยวฉันแน่นอน
ขอให้มันเป็นแบบนั้นแล้วกัน ส่วนเงินนี่แกก็ค่อยมาทยอยคืนฉัน ฉันไม่คิดดอก
ขอบใจแกมากนะปีเตอร์
ไม่ต้องขอบใจฉันหรอก ก็แกเป็นเพื่อนรักฉันนี่
นี่แกสองคน
เป็นเพื่อนรักกันเหรอ
ใช่ แล้วก็กรุณาเอาเงินมาคืนให้ครบทั้งสามล้านด้วยนะครับ
เงินอะไรทั้งสามล้าน ฉันยืมยายน้ำฝนไปแค่สองล้านเองนะ
กู้เงินมันก็ต้องมีดอกเบี้ยสิครับ
นี่
ช่วยไม่ได้นะครับ อยากไม่ทำสัญญากันเอง แบบนี้หรือเปล่าน้ำฝน ที่เขาเรียกว่ากรรมใดใครก่อ กรรมนั้นย่อมคืนสนอง
ใช่แล้วล่ะ
ฝากไว้ก่อนเถอะ ฉันไม่ให้อภัยพวกแกแน่
แกไม่เป็นไรนะฝน
อืม ฉันโอเค ขอบใจแกมากนะปีเตอร์
ตอนนี้บริษัทของพวกฉันล้มละลาย เจ๊งไม่เป็นท่าเลย
พวกเราขอข้าวกินฟรีสักมื้อจะได้ไหมน้ำฝน
เราสองคนรู้นะ ว่าเคยทำไม่ดีไว้กับเธอ แต่น้ำฝน พวกเราจะไม่ทำอีกแล้ว พวกเราสองคนขอแค่เงินไปตั้งตัวจริงๆ เราจะรีบคืนให้นะเพื่อน
ฉันเข้าใจความลำบากของพวกเธอสองคนนะ แต่ครั้งนี้ฉันคงช่วยพวกเธอได้แค่ข้าวมื้อเดียว และต่อจากนี้ฉันขอไม่เป็นเพื่อนกับพวกเธอสองคนอีก ตลอดไป
โอ้ยฝน ไม่มีใครช่วยพวกเราอีกต่อไปแล้ว แล้วเราจะทำยังไงกันต่อดีอะฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าเธอมีใจ ยิ้มแค่นี้มันคงไม่ทำให้ลำบากใจ